Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
เอาครับมาสุขะมาสุขะเนาะมื้อนี้ก็มาทุบมาญาตินักข่าวเขาในรายการใต้สยามแทง กำหนึ่งนี่ค่ะเนาะมื้อนี้ก็ข่าวมาให้งานข่าวปัดๆนี่ครับ ในวันที่ยี่สิบห้าเจ็ดเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีปักตึกกันแทงนี่ครับอ่าอันนี้ก็เป็นปักตึกตั้งจุมวยหลีปดห้องเลยตั้ง อาร์ ซี เอส ตึกกันตั้งจีตอนจอกเมแทงมื้อไหนนี่ค่ะเนาะ ในวันที่ยี่สิบห้า เจ็ดเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดมื้อไหนนี่ค่ะ อ่าซึก เอส พี พี เลยตั้ง ที เอ็น แอล อี อ่าโฮมกันสีหลอดตึกสายซึก อาร์ ซี เอส ในจีเวง เมืองงอแทงค่ะเนาะในวันที่ยี่สิบห้าเจ็ดเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดมื้อใน ข่าวยามกลางเหนือหมอกแปดโมง ปลายปลายนั่นซึก อ่า เอส พี พี และตั้ง ที เอ็น แอล อี อ่า โฮมกันและ อ่าโฮมกันสาย หล่อตึกสายซึกของเสียวขึ้นจึงได้ อา ซี เอส เอ อี ไล่เป็นปังตึกกันแทง อ่า จอมตีลอยเอ่อจ่าตีหิม คึมเก่าคึมเหม่อวันไหนจีตอเอ่อจีเวียงเมืองงอจีตอนเกียกเมจึงได้ปอดห้องหาวแห้งวันไหนนะครับมื้อไหนค่ะ ปังตึกในไลว่าหาวแห้งไว้สี <coughs> ต่อถึงยามไว้วันหมอกสองโมงสิบมินิ ก็เสียงกองเสียงหมักได้อำไปเย็นว่าไหน อ่าก้อยกามือเหลียวมันขึ้นมีข่าวออกมาว่าไผ่ อ่าซึกตางเทียนอีมีลองลู่ซุ้มกำพองนะครับเนาะอ่าลู่ตายแลซุ้ม ก็เครื่องยิบตั้งตื้ออ่าอิดออดนะครับเนาะอ่ามันมีจังได๋ครับออกมามื้อนี้นี่ครับเนาะ มีชุมเครื่องยิบตั้งตื้ออิดออดพองนะครับ อ่าอันนี้ก็มีแท่งนี่ครับเนาะคนอันเจอเพชรบุ๊กเป็นเจอ หันถึงหลี ลายเฮ็ดสร้าง ภาย จุ่มหนึ่งเย้าจุ่มหนึ่งจังได๋ครับเนาะ อ่า มันถึงว่า ภาย เอส พี พี นั่น เก้าสิบ เป็นตัวก้นซึกเขาหลายๆเย้าว่าไหน อ่าภายอัน หันดีภาย อาร์ ซี เอส เก้าสิบสามเป็น คนเมืองกำนำนี่ครับอำฮู้ค่ะเนาะเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นเจอนี่ครับก้อยกา ลองในก็ปากตึงนี่ก็เยี่ยวกว่ามีขนาดก้อยก้อยกาอันข่าวที่ใครมาซับแรงนี่อีกนึงก็เป็น เป็นร่องอันการช่วยแถมนี่ครับเนาะมันมีข่าวออกข่าวกว่า มือว่าในนี่ครับมันมีคน มาว่าอันว่าเออข่าวเลยออกข่าวว่าว่า มีคน คนเมืองคนมีน้ำใจฮักใจเจ้าจัดนี่ค่ะเนาะอันจอยแถมของเสียวขึ้นจึงใต้ อ่าเจออันใครอ่าออกจื้อในพื้นที่ก็มีอ่ำใครออกจื้อก็มันก็มีอยู่นะครับก้อยกะคำพองมาว่าข่าวเขาอำเลียวมาเปิดเผยอำเลียวมาให้งานนี้ว่าเผยละหลาย เป็นคนมีน้ำใจสิมา ช่วยแถมนี่ค่ะเนาะก้อยกะก่อนข่าวที่มาให้งานมา มาออกรายการปานนั้น มันมีรายการข่าวหลายๆห้องข่าวออกไว้เย้านี่ค่ะเนาะมันใจว่าข่าว ก็เอาข้อมูลลับๆสิอัน อันนั้นปืนเพไล่สิเอามาปืนเพนใจค่ะเนาะ เหมือนเจ้าว่า อ่าพอมีคนเมืองจอยแถมภาย ของสิวขึ้นจึงใต้นี่ก็ อ่าห้องการข่าวใต้รถเลี้ยวภายของสิวขึ้นจึงใต้ออกกว่าตั้งก่อนเฮาขาดตองเดียวมา ออกจอมเหมือนกันนี่ค่ะเนาะมันใจเลยว่าเฮาขาก็เอามาออกเย้าปืนใครปันออกปืนใครปันหุ้มใจนี่ค่ะคนจอยแถมก็ใจเลยว่าเขาลัดชื่อเขาค่ะลูก อ่าอันเขามาจอยแถมเนี่ยเขาลัดที่อยู่เขาไว้ก็กะที่อยู่เขาเป็นก้อนเลยเป็นจุ่มเลยเหมือนจังว่า มีคนน้ำใจหลีจอยแถมเงิน อ่าจุ่มของสิวขึ้นจึงใต้อยู่เวียงไร่คาเนี่ยเวียงไร่คามันกว้างมากกาหือยก็เป็นก็เหลอจื้อห้องหือในเพิ่มลาดนี่ค่ะเนาะเปิ้นลาดที่อยู่หลายๆก็เปิ้นลาดจื้ออำเปียหน้านี่ค่ะอันนี้ก็พี่น้องเขาต้องปลองใจนี่ค่ะเนาะ อ่า ก็หลีค่ะอ่าคนมีน้ำใจเปิ้นก็ใครลาดที่อยู่จุ่มมันว่าสั่งว่าจังได๋เปิ้นก็ เปิ้นก็กูขนาดว่าเปิ้นกูเปิ้นลาดค่ะหรอกเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ขาวลาดซื่อๆนี่ค่ะ อ่าอันเปิ้นเคยจอยเปิ้นเคยลาดจื้อลาดเสียงเปิ้นเปิ้นกูขนาด อ่าเปิ้นอยู่ก้นเป็นก้นอยู่ในเปิ้นตีเปิ้นนั่งขำลาดที่อยู่ที่กินเปิ้นนำกูคันเนาะเปิ้นเคยจอยเฮาขาก้นตุ้ยก้นหางค่อย อ่าเฮาข่าวจังดูอ่าลัดนำอย่างจอมเปิ้นนี่ค่ะเนาะอ่ามันเป็นจังได๋ค่ะเอ่อมันจึงว่าเออจุ่มไต้อยู่ในเมืองไทยเออจอยเงินขนาดขนาดนี้ก็ จังเป็นสังนะครับเปิ้นใครออกจื้อเปิ้นใครจอยแถมพัฒนาเปิ้นใครจอยแถมเฮาขำเปิ้นใครออกจื้อเปิ้นใครลัดจื้อเปิ้น เปิ้นก็ใครเฮอ เปิ้นก็มีคนยองย่อซั่นนี่ค่ะเนาะ เฮาก็ทำลาดเปิ้นเปิ้นก็เปิ้นก็ใจเล็ก ข้อคมขนาดกับว่าตามมันนาก็เปิ้นก็จอยแถมก็จังเป็นไหลนี่ค่ะเนาะ อ่าก้อยกะอันเปิ้นลาดจื้อเปิ้นก็เปิ้นใจว่าเปิ้นลาดเออ ใจ ก็ในก็ในหน้าตาเป็นจังไดอยู่บ้านในบ่มีพี่น้องเจ้าคือจังไดนี่เปิ้นเจนลาดเปิ้นลาดจังไดคะลูก พี่น้องเขาก็ถูกรีปองใจนี่ค่ะเนาะ อ่ามันเป็นหมังเมียวนี่ค่ะ เออมันจึงว่าเออจุ่มฮักเจื้อจาดเออจุ่มในจุ่มในนี่ก็เปิ้นรู้จักว่าในจุ่มในมันมีเผอหลายเปิ้นใจฮู้เขาแล้ว อ่าจอยแถมเงิน อาร์ ซี เอส หมอกในหมอกในนี่ อันในมันเป็นจังไดนี่ค่ะเนาะอ่าพี่น้องเขาก็อย่าไปว่าเปิ้นหาละนะครับ อ่ามันจึงข่าวมาให้งานข่าวออกก็ อ่าลองลองลองว่าเออจุ่มนั้นจุ่มในจอยแถม อาร์ ซี เอส ขนาดว่าจางเฮ็ดให้ ภายหนึ่ง อ่าเป้งพอใจจังไหนนี่ค่ะเนาะ ก็ขยับค่ะอืม ภายไลจ้อยเทียมภายแล้วค่ะก็ลันหมดขนาดจำเป็นสังค่ะเพราะว่าเขาเอาข่าวง่าออกมาเปิดเผยในโซเชียลมีเดียก็ เฮาค่ะก็ฮัดออกค่ะเนาะมันใจว่าเฮาค่ะก็เอาข้อมูลอัน ไอ้ใหญ่ของเขาอันเขาเก็บชิมไว้แค่ปันเผยผู้เฮาเข้ามาให้งานที่นั่นใจค่ะ พอเขาออกกว่าอันตั้งเฮาค่ะก็ออกจ้อมหลังขนาดก็นี่ค่ะเนาะในมันในของเขาเขามาผักกันมีขนาดก็ ย้อนให้พี่น้องเขาเขียนหน้าพันใจนี่ค่ะเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผัก อ่า Subscribe บันดัง Facebook หรือ YouTube รายการใต้สยามนี่ค่ะเนาะในก็มีไหนค่ะไม่ชุค่ะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.